เดี๋ยวเราไปดูนะครับ อันนี้เป็นหน้าร้านของ อี-มาร์ท นะ วันนี้ผมมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้เจ๊เอ๋แนะนำร้านนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าไหนๆก็มาแล้วเจ๊
เช็คทดสอบเสียงหนึ่งสองสามสี่
<laughs> วันนี้มีอะไรใหม่ๆมาแนะนำเอาแนะนำมาเลย
วันนี้มีอะไรใหม่ๆวันนี้เราเดินแนะนำกันเลยดีกว่านะคะ
ทั้งร้านเลย ได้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 เพราะใกล้สงกรานต์แล้วเนาะ
ใกล้สงกรานต์นะคะใครชอบปรับแนวตู้คู่
นี่ตู้คู่
ตู้คู่นะคะ
ตู้คู่ต้องบอกว่าใช้ไฟบ้านนะครับ
อันนี้ไฟบ้านเป็นตู้คู่จะเป็นไฟบ้านนะคะแต่ตัวนี้เป็นหน้า
ครับผมเป็น เป็นตู้
mix นะคะ
ครับผม
หน้า mix อันนี้ไม่เกี่ยวนี่นี่คือ amp ต่างหาก
อ๋อ แอมต่างหากนะครับอันนี้เป็นตู้คู่
นะคะเอ๋ไม่มีที่วางนะคะ
ครับผม
นะคะตู้คู่
ตู้คู่
อันนี้สิบห้านิ้ว
สิบห้านิ้วนะครับ
นะคะแปด แปดพันเก้าร้อยบาทข้างละสามร้อยวัตต์นะคะตัวนี้เสียงดีมากเสียงแรงมากนะคะใครใส่ตื้อสงกรานต์นี้ต้องรีบจับจองแล้วนะคะตอนนี้
ครับผมอันนี้ตู้คู่นะครับ
นะคะส่วนนี้ตู้คู่เหมือนกันตู้คู่
นี่ตู้คู่
ตู้คู่อันนี้สิบห้านิ้วเหมือนกันแต่เป็นยี่ห้อเมื่อกี้ฮอตล็อก
ครับผม
อันนี้มิวสิกดีเจ
ครับผม
ตัวนี้จะราคาย่อมเยาหน่อยคือห้าพันเก้า
ห้าพันเก้านะครับ
นะคะมี mix ข้างบนเหมือนกันมีมีมี
ครับผม
amp อยู่ในตัวแล้วนะคะ
ครับผม ครับ อันนี้เป็นตู้
ส่วน ใคร อันนี้ก็ตู้คู่ อันนี้สิบสองนิ้ว
ครับผม
สิบสองนิ้วเดี๋ยวเอให้ดูของมันเยอะไม่มีที่วางนะ
ฮอตล็อกนะครับ ตัวนี้มีมีมีมิกมีมิกด้านบนนะครับ
เหมือนกันเหมือนกัน มี mix ด้านบนแต่แรงดีนะสิบสองนิ้วแต่แรงขับข้างละสามร้อยวัตต์เหมือนกันนะคะ
อืม อ๋อครับผม นี่นะครับ เป็นมีมิกด้านบนนะครับ
ค่ะเสียงดีเสียงแน่นเลยนะคะ
ตัวนี้คู่ละ
คู่ละ เจ็ดพันเก้า
ครับผม
นะคะตัวนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย แต่เสียงดีจริง
ครับ
นะคะ อ่าตัวนี้ฮอตล็อกมีแบตแถมไมค์อันนี้เป็นแนวกระปุ้งกระปิ้งเล็กๆน้อยๆเดินเที่ยวนะคะอยู่บ้านนะคะ
ก็มีราคาตั้งแต่แพงสุดถึงถึง
เก้าร้อยเก้าสิบมีหมดทุกราคานะคะ
กลางๆนะครับ อันนี้ล้อลากนะครับ
ล้อลากนะคะ
สี่พันเก้า
อันนี้สี่พันเก้าร้อย นะคะตู้แบตแถมไมค์นะคะเป็นไมค์ยันอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นแบตแถมไมค์แต่เป็นสิบห้านิ้วอันนี้รุ่น ที เอ็ม เจ็ด สิบห้า นะคะ
ครับผม
อันนี้ตู้สิบห้านิ้ว นะคะมีไมค์ลอยสองตัวมีแบต
โอ้โห
ตู้นี้สิบห้านิ้วเหมือนกัน เอ ดี เอส เอ ดี เอส นี่ก็ โรงงานไอว่านะทำทำทำให้
อืม
นะคะตัวนี้ตัวนี้ก็เสียงดีไมค์ลอยดีๆเลยนะคะเป็นแบตแถมไมค์อันนี้วัดดีเลย
ครับ ครับ
วัดดีไม่แพ้สตอมเลยสตอมหน้าสีส้มหมดแล้วนะคะ
อ๋อ
สตอมหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหมดแล้วนะคะหนึ่งหนึ่งศูนย์สองหมดแล้วนะคะเราก็พยายามหาตัวที่จะมา
เออ
ทดแทนกันได้นะคะ
ครับผมตัวนี้นะครับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ค่ะตัวนี้ก็สิบห้านิ้วเน้นสวยงามนะคะตัวนี้ตัวนี้ สี่พัน กว่าบาทนะคะ ตัวนี้เหมือนกันสิบห้านิ้วนี่ก็สี่ อ่าอันนี้ก็ สี่พัน กว่าบาทนะคะสิบอันนี้สี่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ
ครับผมของที
นะคะ
เอส แอล นะครับ
อันนี้เป็นทรงเริ่มนะเป็นเริ่มเริ่มนะทรงปาร์ตี้
นี่ปาร์ตี้มายาวเลย
ใครๆที่ชอบแบบปาร์ตี้นะคะปาร์ตี้เรามีหลายแบบมากๆนะคะ
ตัวนี้ลงคลิปไปคนดูเยอะมากเลย
ค่ะอันนี้ค่ะปาร์ตี้เป็นแนวปาร์ตี้หมดเลยนะคะที่ลงคลิปไปนะคะ
นี่นะครับ ครับผม
ส่วน อ้ออ้อ ใครที่ชอบแบบคาราโอเกะโคตรเพราะคาราโอเกะโคตรเพราะเสียงนุ่มๆก็ต้องเชอร์แมนนะคะ เชอร์แมนนะคะเชอร์แมนสี่รุ่นนี้เป็นตัวรุ่นเสียงดีๆเลยไม่ดีแน่นอนเอาหัวเป็นประกันเลยนะคะตัวนี้ นะคะ X R D R D D D Power รีบรีบรีบจับจองนะคะ Power One ตอนนี้ขาดตลาดอยู่นะคะยังมีทางร้าน อี-มาร์ท ยังมีอยู่นะคะ เริ่มเปิดตัวใหญ่กันแล้วนะคะ
ตัวใหญ่ด้านหลังนะครับ
นะคะตัวใหญ่ตัวใหญ่ด้านหลังนะคะเดี๋ยวเอพาไปด้วยนะคะ อันนี้เชอร์แมน ส่วนข้างบน จะเป็นพวกไอว่า อันนี้ตระกูลตัวเล็กๆ
ครับผม อันนี้ก็จะเป็น
ตัวเล็กๆเออตัวนี้เสียงดีมากนะ
อันนี้กันน้ำที่ลงคลิปไปแล้วเจ๊ตัวนี้ตัวนี้คนคนชอบมากเลย
ใช่อันนี้กันน้ำ แต่ตัวนี้มีสองสีนะคะพี่พศ
มีนวัตกรรมใหม่นะครับ
พี่เบียร์คะพี่เบียร์คะ รับโทรศัพท์ที เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะฮัลโหลค่ะ
อันนี้ก็เป็นโปรดีๆจาก อี-มาร์ท นะครับก็ สนใจให้ลูกค้าแคปหน้าจอนะครับก็คือสินค้า อี-มาร์ท มีตั้งแต่ราคาหลัก สูงสุดนะครับจนถึงราคาประมาณ ไม่ถึงพันก็มีนะครับ เก้าร้อยกว่าบาทก็มีนะครับลูกค้าก็ให้ความสนใจนะครับสำหรับท่านที่ชอบ แนวตืดแนวสาย งานปาร์ตี้นะครับไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมเยอะไม่มากมายนะครับ ตู้ใบเดียวก็สามารถเปิดเพลงแล้วก็ร้องคาราโอเกะได้นะครับ ชั้น G ห้างเซียร์รังสิตนะครับผม
นะคะใครชอบเล็กๆเสียงดี W King ไอว่าอ่าซาอ่าซาวนาร์
ครับผม
Music Legend นะคะมีมีมีหมดนะคะพวกนี้ก็เสียงดีมากนะคะ W King อย่างเงี้ย ที เก้า Pro อย่างเงี้ยเป็นตัวท็อปของ W King อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ Sherman นะคะ มีหมดเลย ไอว่าไอว่าตัวนี้จะมีไม้นะคะอันนี้ไม่มีไม้นะแต่มีช่องเสียบไม้ให้
ครับผม
มีช่องเสียบไม้ให้ นะคะ แต่พวกนี้มีแถมไม้นะคะ
ตัวนี้แถมไม้นะครับ
แถมไม้พวกนี้แถมไม้หมดเลย W King ไอว่า อ่า อันนี้มิวมิวมิวสิคอลอันนี้มีไม้อันนี้พันหกเก้าสิบ อันนี้พันเก้าเก้าสิบมีไม้ลอยนะคะ แล้วมีช่องเสียบไม้เพิ่ม อันนี้ของ Hot Rock เป็นปาร์ตี้มีไม้นะคะตัวนี้มีไม้ให้แล้วก็อันนี้ของเคปล่าก็มีไม้ให้นะคะ
ครับผมราคา
นะคะพวกนี้เราสามารถทักไลน์มาสอบถามกันได้อ่ะเรามาต่อนะคะตัวนี้เป็นตระกูลไอว่านะคะ ไอว่านะคะนี่ไอว่าตัวท็อปนะคะตัวท็อปไอว่านะคะเอ๋มาจัดโปรให้ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะคะ
ผมตัวโปรนะครับ
นะคะ ตัวนี้ก็ตัวเอ่อแปดศูนย์แปด บี แปดศูนย์แปด เอ สิบแปดนิ้ว หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ บี นะคะอันนี้จะมา clearance นะคะใครอยากได้นะคะตัวนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะคะสองดอกนะ
สองดอกเลยนะครับ
สองดอกมีมี power ในตัวมีของไม่เยอะนะ
อืม มี power ด้วยตัว
อ๋อไม่ใช่นี่ดอกเปล่า ทางนี้ค่ะ
อ๋อ
เสียงโอเคนะเสียบไมค์ได้นะคะตัวนี้
นี่ครับ
นะคะตัวนี้นะคะจะมี จะมีไฟ แอล อี ดี แต่ต้องใช้ไฟไม่มีแบตนะคะตู้ตู้คู่จะไม่มีแบตนะคะ
ครับผมอันนี้ใช้ไฟนะครับ
แต่สามารถเอ่อเล่น line in ได้บลูทูธได้แฟลชไดรฟ์ได้ เอฟ เอ็ม ได้เหมือนกันนะคะ มีช่องเสียบขานะคะ
มีช่วง ให้นะครับ
นะคะพวกนี้ทำได้หมดเวลาเราเสียบไฟแล้วไฟจะป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บตรงนี้เสียงดีอยู่แล้วก็เสียบไมค์ร้องคาราโอเกะได้เอจัดโปรให้
ครับผม
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ อ่ะโอนส่งฟรีเลยค่ะพี่หา
อ๋อนี่นะครับนะคู่
ตู้คู่นะดอกแปดนิ้วนะ
คู่คู่ดอกแปดนิ้วนะครับ
นะคะตู้นี้เป็นตู้คอมลำโพงคอมพิวเตอร์จะต่อจะต่อเข้าทีวีจะต่อเข้าคอมพิวเตอร์ได้หมดนะคะบลูทูธได้เหมือนกันนะคะอันนี้ให้ไปแค่ เก้าร้อยเก้าสิบส่งฟรีเลยนะคะ
นะครับผมส่งฟรีนะครับพี่ นี่นะครับ
นะคะเก้าร้อยเก้าสิบส่งฟรีเลยอ่ามาอ่าเซตเซตที่เอกค่ะเอาไอว่าไอว่าไอว่านะคะไอไอว่านะคะ ไอว่านะคะอันนี้เป็นลำโพงฟังเพลงนะคะ
ครับผม
ลำโพงฟังเพลงของไอว่ารุ่นพวกนี้ก็ขายดีตลอดเวลานะคะ
เป็นของไอว่า
ค่ะ ของไอว่าแท้แน่นอนนะคะเอ๋ไม่ขายของปลอมนะคะส่วนตอนนี้รุ่นน้องใหม่ไฟแรงนะคะหนูว่าเสียงดีมากๆคือยี่ห้อทอนสมาร์ทนะคะเสียงละเอียดนะคะตัวนี้ก็เป็นแนวเสียงรอบทิศทางนะคะรอบทิศทางเลยนะคะเป็นสเตอริโอซ้ายซ้ายขวาเลยนะ
ครับผม
นะคะตัวนี้เอากันน้ำด้วยส่วนมากของทอนสมาร์ทจะกันน้ำหมดเลยนะคะกันละอองน้ำใครชอบเชอร์แมนชอบแบรนด์นี้นุ่มๆนะคะตมุตะมินะคะตัวนี้นะคะตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ อันนี้ก็กันน้ำสะพายห้อยไปไหนมาไหนสวยงามนะคะ อันนี้ทอนสมาร์ทนะคะ ตัวนี้จะสามสามพันกว่าบาทนะคะแต่เน้นเสียงดี นะคะมาอันนี้ต้องรีบหน่อยนะคะสงกรานต์นะคะสงกรานต์นะคะมีหมดทุกอย่างนะคะ power mix amp ตู้คู่อันนี้ตู้คาราโอเกะสอง สองพันเก้านะคะ เป็นดอกเปล่านะอ่าเป็นตู้ดอกเปล่า เอาเอา power mix มาใส่หรือเอาแอมมาใส่ก็เล่นได้แล้วนะคะก็มีหมดอันนี้ตู้สิบสองนิ้ว sub bass มีหมดนะคะแต่จุดหลักๆของร้านเอจริงๆเลย
เป็นหุ่นปานดารา
<laughs> นะคะ
ดาราโคสิบบ่โหดมาโซคือคักแท้นออายสั่งบ่ยางอายตอนเมานำผู้สาวสั่งบ่ยางอายตอนเมานำผู้สาว
นะคะอันนี้ก็ซิล่านะคะก็ซิล่าเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ สงกรานต์ปีนี้ค่ะจะจัดงานรีบมานะคะใกล้แล้วค่ะเหลือเหลือเหลืออีกไม่กี่วันนะคะ
ล่า
Black Devil นะคะอ่ะเปิดเลยค่ะ Black Devil ค่ะ
และแล้วก็เดินทางมาถึงผลงานเพลงนี้ เต้นกันเหนื่อยๆเต้นกันนานๆระวังซิปไหลนะฮะเริ่มหัวซิปเริ่มหัวซิปเด้อ แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่โหดมาโซคือคักแน่นออายสั่งบ่ยางอายตอนเมานำผู้สาวสั่งบ่ยางอายตอนเมา
นะคะ อันนี้ Black Devil นะคะอันนี้นะคะตัวจิ๋วนะคะตัวจิ๋วแล้วเสียงดีขายดีมากคือสวีทนะคะเป็นคอลัมน์นะ sub สิบสองเองนะแต่เสียงหนักแน่นกว่าดอกสิบห้านิ้ว sub สิบห้านิ้วอีกนะคะ
มาถึงผลงานเพลงนี้
อ่า
เต้นกันเหนื่อยๆเต้นกันนานๆระวังซิปไหลนะฮะเริ่มหัวซิปเริ่มหัวซิปเด้อ แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่โหดมาโซคือคักแท้
นะคะตัวนี้ใครชอบวัดแรงๆนะคะตัวนี้เลยนะคะมาพึบหมดภาพมาพึบหมดภาพนะคะมีแบตเตอรี่นะคะมีแบตเตอรี่ปีบอร์ดนะคะบอร์ดตัวนี้สี่ร้อยห้าสิบวัตต์นะคะ เสน่ห์ของ Black Devil คือการที่เป็น sub bass ตูดยาวคือเป็นเสียงเบสกระแทกนะคะเบสแน่นนะคะเพราะตูดเขายาวนะคะ พับดอกได้เลยนะคะ ดึงสายออก นะคะมีความใหญ่แค่นี้แต่เสียงนี่แบบสุดยอดใครต้องมาฟังตัวจริงนะคะเสียงสุดยอดจริงๆนะคะสวีทนะคะ พี่เบียร์ช่วยคนหนึ่งค่ะแบบใส่หน่อย นะคะไปไหนก็กระดกเสียงอันนี้คือเสียง sub bass อันนี้เสียงกลางแหลมนะคะแต่แตกต่างยังไงกับ Black Devil Black Devil จะมี Black Devil จะมีเสียงกลางสองดอกค่ะ เสียงแหลมหนึ่งดอก นะคะอันนี้เป็น เสียง sub bass นุ่มถ้าเกิดตูดสั้นๆหน่อยอย่างเงี้ยแต่เป็นสิบห้านิ้วเนี่ยนี้ sub bass นุ่ม อันนี้ใครต้องการแบบกว้างๆนะคะ เสียงกว้างๆแบบแหมพื้นที่ต่างจังหวัดเยอะมากเนี่ยเอาอย่างนี้เลยนะคะเดี๋ยว ประมาณต้นต้นเดือนคิงคองจะมาเข้ามานะคะ
มาแล้วนะครับ
วันนี้หนูสาเอาคิงคองดอกสิบแปดเบิ้ลมารอพี่พศไม่ทัน เพราะพี่พศไม่บอกหนูจะมาวันไหนลูกค้าเอาไปแล้วหน้าร้านตัวโชว์แล้วก็ลูกค้าฟังปุ๊บจองเลยสามตัวจ่ายเงินหมดเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดพี่มาวันหลังเผื่ออาจจะเจอเพราะเดี๋ยวจะมีคิงคองสิบแปดเบิ้ลคิงคองสิบห้าเบิ้ล
อ๋อได้ได้ ครับผม
คิงคองสิบแปดนิ้วกำลังจะเข้ามาค่ะ
จะเข้ามานะครับ
ต้นต้นเดือนเมษาเนี้ยค่ะ นะคะ ชุดประกอบลูกค้าเริ่มมากันแล้วนะคะ
เนี่ยครับก็คือบรรยากาศ โอเคครับเจ๊
ได้ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศแป๊บนึงนะครับขอบคุณนะครับเจ๊ขอบคุณครับ เนี่ยนะครับก็เป็น ร้าน อี-มาร์ท นะครับ ก็เพียบพร้อมด้วยเครื่องเสียงนะครับแนวกลางแจ้งแล้วก็ลำโพงตู้คู่ลำโพงบลูทูธต่างๆนะครับ บรรยากาศคึกคักนะครับก่อนสงกรานต์นะครับขอรีบจองเลยนะครับ ทักเบอร์โทร ไลน์ ไอ ดี ของร้านเจอีมาร์ทได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอไว้นะครับ
เอเอ เช็คทดสอบทดสอบทดสอบเสียงสองสามสี่ตัวเดียวครับ
<laughs> เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยเจ๊
ตัวเดียวครับตัวเดียว ไม่มี เช็คทดสอบทดสอบเสียงสองสามสี่
โอ้
test เช็คทดสอบ
โอเคครับขอบคุณนะครับเจ๊ขอบคุณครับ
อันนี้คือตัวเดียว